สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับจะมาสรุปหวยกันนะครับป้อมเมืองลำดวนนะครับงวดวันที่หนึ่งนะครับเดือนแปดปีหกสามนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ เชิญติดตามรับชมครับผม คำเตือนก่อนนะครับคำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องนะครับไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับเราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ดูแล้วชมแล้วนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ มาดูครับป้อมเมืองลำดวนครับสรุปหวยนะบนนะครับเมื่อวันที่หนึ่งนะครับเดือนแปดปีหกสามนะครับ หลักร้อยนะครับบนนะครับ เจ็ดกับสามนะครับ หลักร้อยบนนะครับเจ็ดกับสามนะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชอบตัวไหนก็พิจารณาดูนะครับผม แค่สูตรนะครับทฤษฎีน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับผม มาดูนะครับหลักสิบนะครับ สามและหกนะครับหลักสิบบนนะครับสามและหกครับผม โปรดไปใช้พิจารณาด้วยนะครับผม เอามาดูนะครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยได้ตัวไหนนะครับมาดูครับผม หลักหน่วยได้ศูนย์กับหกนะครับหลักหน่วยนะครับงวดวันที่หนึ่งนะครับเดือนแปดปีหกสามนะครับ หลักหน่วยป้อมเมืองลำดวนได้ ศูนย์กับหกนะครับผม ดูแล้วชมแล้วนะครับก็อย่า ลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ ช่างยศด้วยนะครับ มาดูนะครับ ป้อมลำดวนนะครับจับคู่ได้ดังต่อไปนี้นะครับ สามสามศูนย์ครับ สามสามหก เจ็ดสามศูนย์เจ็ดสามหก สามหกศูนย์ สามหกหก เจ็ดหกศูนย์เจ็ดหกหกนะครับสามตัวบนนะครับ สามสามศูนย์สามสามหก เจ็ดสามศูนย์เจ็ดสามหก สามหกศูนย์นะครับแล้วก็ สองตัวบนนะครับได้แก่สามศูนย์หกศูนย์หกหกแล้วก็สามหกนะครับ สองตัวบนนะครับ งวดประจำที่หนึ่งนะครับเดือนแปดปีหกสามนะครับป้อมลำดวนนะครับให้นะครับ สามศูนย์หกศูนย์หกหกสามหกนะครับ ดูแล้วก็พิจารณาดูนะครับผมว่าตัวไหนนะครับน่าจะเข้านะครับ มาดูเด่นบนนะครับเด่นบนสามตัวก็คือเจ็ด สามศูนย์ เจ็ดสามหก เจ็ดหกศูนย์นะครับสองตัวก็สามศูนย์แล้วก็หกศูนย์นะครับผม งวดประจำวันที่ หนึ่งนะครับเดือนแปดปีหกสามนะครับผมก็ลองพิจารณาดูนะครับ มาดูดักหลักล่างมานะครับดูล่างมานะครับ ล่างหลักสิบนะครับได้แก่เลขหกเลขสามเลขเจ็ดนะครับ หลักสิบล่างนะครับ หก สาม เจ็ดนะครับผม ก็ ลองดูนะครับ มาดูหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็ได้เลขสี่นะครับ เลขห้าเลขเจ็ดนะครับ งวดประจำที่หนึ่งนะครับเดือนแปดนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับผม ชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับ เข้าไม่เข้าก็อย่าว่ากันนะครับมันตามสูตรนะครับผมตามสูตรนะครับมาดูจับตัวได้อย่างนี้นะครับ สองตัวล่างนะครับ หกสี่หกห้าหกเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดนะครับผม สองตัวล่างงวดวันที่หนึ่งนะครับเดือนแปดปีหกสามนะครับป้อมลำดวนให้นะครับ หกสี่หกห้าหกเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดนะครับผม ดูแล้วชมแล้วนะครับโปรดใช้วิทยาในการรับชมด้วยนะครับเราแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับ มาดูเด่นนะครับเด่นล่างงวดนี้นะครับหกสี่เจ็ดสี่หกเจ็ดนะครับ อย่าลืมระวังนะครับหวยข้างบนมันจะออกข้างล่างนะครับสามศูนย์นะครับระวังสามศูนย์ด้วยนะครับผม โปรดใช้วิทยาในการรับชมด้วยนะครับผม เราแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่กฎหมายทุกชนิดนะครับดูแล้วชมแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ งวดนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม